สุข ทุกสุขในโลกนี้มันจะมาจากรูปเป็นต้นเหตุ รูปไม่ว่ารูปร่างกายรูปบ้านรูปเงินรูปทองรูปข้าวรูปของรูปรถรูปหญิงรูปชาย รูปข้างนอก รูปนี้เป็นของข้างนอกก็มีข้างในก็มีรูปมันมีสองรูปรูปในคือร่างกาย ร่างกายก็ประกอบด้วยตาตานี่รูปภายใน หูนี่รูปภายในจมูกนี่รูปภายในลิ้นนี่รูปภายในกายรูปภายในใจรูปภายใน ไอ้นี่รูปภายใน คราวนี้รูปภายนอก ตาก็ต้องไปคู่กับรูป รูปข้างนอกตาเรานี่ไปรูปรูปข้างนอกรูปผัวก็ต้องข้างนอกรูปเมียข้างนอก เพราะตากับรูปมันจะคู่กัน ตากับรูปคู่กันอย่างนี้ แล้วก็เป็นรูปนารูปไร่รูปบ้านรูปรถรูปเงินรูปทองรูปข้าวรูปของ รูป รูปของรักของคนรัก อันนี้คือรูปข้างนอก คราวนี้รูปนี้มันมีประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ รูปภายในประกอบดินรูปข้างนอกก็ดินน้ำลมไฟ รูปเหล่านี้เป็นที่สถิตของวิญญาณ ถ้าไม่มีรูปวิญญาณมันเกิดไม่ได้ เหมือนที่ดินเนี่ย มันมีรูปแล้ววิญญาณก็ไปจับจองถือเอา เอาโฉนดมั่ง เอาโฉนดมั่งเทนเซ็นสัญญามั่งสปกมั่งนสสามมั่งอันนี้คือรูปภายนอก ที่วิญญาณมันไปถือเอาถ้าขาดวิญญาณแล้ววิญญาณไม่มีแล้วเนี่ย รูปแผ่นดินอันนี้มันก็อยู่คู่โลกมันเนี่ยแหละ รูปแผ่นดินนี้มันเป็นของโลกเหมือนพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินที่ว่านี่ พระเจ้าแผ่นดินก็คือท่านไปยึดถือโลกอันนี้ประเทศไทยนี่ว่าเป็นของท่าน นี่คือรูปภายนอก แต่ท่านต้องมีรูปภายในเสียก่อนอย่างรัชกาลที่เก้าเห็นไหม รูปภายในท่านไม่มีแล้วคือรูปร่างกายท่านถูกเผาทิ้งแล้ว ท่านไม่ใช่พระเจ้าแผ่นดินแหละ เป็นอดีตเจ้าแผ่นดินที่เคยยึดแผ่นดินมา แต่ก่อนนี้สมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ยึดว่าแผ่นดินของท่าน รัชกาลที่หนึ่งก็แผ่นดินของท่านรัชกาลที่สองก็แผ่นดินของท่านรัชกาลที่สามแผ่นดินของท่านพระเจ้าแผ่นดิน แผ่นดิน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 อยู่ที่เดิมแต่พระเจ้าแผ่นดินเหล่านี้ก็มายึดเอาแผ่นดินของโลก ซึ่งเป็นของท่าน ก็เป็นดินของท่าน แต่พอดินข้างในแตกสลายดินร่างกายของท่านถูกเผาแตกสลาย ดินข้างนอกก็อยู่ที่เดิม เจ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้าอยู่หัวเนี่ย เจ้าฟ้าฟ้ามันก็อยู่ที่เดิมมันนี่แหละอากาศมันก็อยู่ที่เดิมมันนี่แหละ มันก็ว่างๆอยู่ที่เดิมมันนี่แหละ พระอาทิตย์ก็อยู่ที่เดิมมันนี่แหละ และคนก็มายึดทีหลังเขานี่ นี่คือรูป รูปข้างนอก บางคนทุกเกือบตายเลยกับรูปข้างนอกหวงห่วงเกือบตายเลยอยากได้เกือบตายเลย อยากได้รูปข้างนอกมาเป็นของเราแล้วหลงรักอ่ะถ้ารักอ่ะรักอะไร ก็รักรูปข้างนอก แล้วมันรักอย่างไรมันรักเพื่อเอามาชดเชยตัวภายในมัน มันรักข้างในก่อนแล้วไปรักข้างนอกรักข้างในคืออะไร ก็รักร่างกายอันนี้เสียก่อน แล้วก็ไปรักข้างนอกรูปข้างนอกรูปข้างในรูปข้างนอกมันมีสองรูปนี่แหละที่ใหญ่สุดรูปในรูปนอกอาชตาวารูปภายในปหิตวารูปภายนอก ไอ้รูปข้างนอกกับรูปข้างในเนี่ยมันเกิดราคะได้เกิดราคาได้ เกิดปฏิฆะขัดเคืองได้ เกิดอุปทานได้ เกิดปัญญาได้ ไอ้รูปภายในนี่เกิดปัญญาก็ได้รูปภายนอกเกิดปัญญาก็ได้เกิดตัณหาก็ได้ รูปภายใน แล้วไปจองรูปภายนอกทำไม หวังว่ารูปภายนอกจะบำบัดความอยากของรูปภายในเห็นไหม ถ้ารูปภายในไม่มีแล้วรูปภายนอกก็มีประโยชน์อะไร คราวนี้มนุษย์มันลืมไป มันเลยไปคิดว่าต้องได้รูปภายนอกมาเป็นของเจ้าเข้าเจ้าของไปรัก รักก็รักข้างนอก ความรักทั้งหมดไม่ได้เกิดจากข้างใน ไปรักข้างนอก รักผู้หญิงก็รักข้างนอกรักผู้ชายก็รักข้างนอก รักข้าวรักของรักเงินรักทองรักบ้านรักรถรักเงินรักประเทศพระ ก็ข้างนอก แม้แต่รักศาสนาเห็นไหม ที่เขารักได้เนี่ย ที่ไปอะไรนะภาษาลีราชที่สนามหลวงรูปข้างนอก พุทธเจ้าไม่ใช่รูป ไม่ใช่เวทนาไม่ใช่สัญญาไม่ใช่สังขารไม่ใช่วิญญาณแต่ชาวพุทธเราไม่รู้นี่ ก็ไปยึดข้างนอก ว่าพุทธเจ้าอยู่ที่รูป ก็ไปเดินเดินเวียนเทียนจังมังจังมังเอาบุญ แต่รู้ไงดูไงถึงจะถูกดูรูป รูปนี้เมื่อก่อนเดินเหินไปมาได้ประกาศศาสนาได้ถ้าเป็นรูปจริง รูปพุทธเจ้า ก็แตกสลายแล้วเผาทิ้งแล้ว เหลือแต่อธิธาตุ คนก็เข้าใจว่าของแท้เขานี่ ไม่มีอะไรแท้ ของแท้คือพระธรรมเนี่ย สิ่งใดสิ่งมีความเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาอันนี้ถูกเลย รูปทั้งหลายมีความเกิดแล้วดับเป็นธรรมดา แต่มนุษย์มันไม่เข้าใจรูปเกิดดับมันถึงไปยึดแล้วไปหลงไงไปหลงรักหลงรักก็หลังรูป ทำไมถึงรักรูปเธอเกียว มันจะคลำ รูปคลำเคยได้ยินรูปคลำไหมเธอเกียวแกเคยรูปคลำยายสุมไหม รูปคลำขาตัวเองไหม ขาตัวแกปวดเมื่อยขายายสุมปวดเมื่อยแกไปคลำเหล่นไหม ยายสุมก็นอนคลำปวดขาตะเกียวก็นำคลำปวดขาปวดเอวปวดหลังเอากระดูกดามขาไว้หลังไว้ แขนไว้ เห็นไหมนั่นคือกระดูกมันไปไปรูปมาเลยรูปมัน ชำรุดทรุดโทรมก็เอาแหละซ่อมแซมแล้ว รูปนี้เหมือนเกวียนชำรุดแล้วชำรุดหรือเกียมเกวียนเก่าแล้วเอาไม้ไผ่คาบค้ำไว้ไม้เก่ามันหักผุหมดแล้ว ร่างกายนี้หนอ เก่าค่ำคร่าแล้ว ไม่นานก็จะต้องทับถมปัตตภีดลระหว่างนี้นี่รูป รูปนี้หนอไม่นานหนอจะต้องส่งคืนสู่ปัตตภีดลคือแผ่นดิน ก็รูปมันเป็นแผ่นดิน ทำก็ทำบนรูปนี่ขยับขาเห็นไหมเนี่ยรูปมันจะแตกเนี่ยยายสูงพระเหมือนกันมุนมัด มุนมัด ไอ้ซักเห็นไหมมุนมัดกั้นมากก็ไม่ได้ ท่อน้ำประปามันจะแตก ท่อปัสสาวะมันจะแตกมันจะปลิดปลิดออกมา แปลว่ามันแตกมันสึกหรอหมดแล้วร่างกายเนี่ย รูปภายในก็จะแตกจะพัง ตับไตหัวใจปอด มันจะแตกจะพัง ไปรักข้างนอกก็รักของแตกพัง ไปรักข้างนอกก็รักรังแห่งโรค เมียเป็นรังแห่งโรค เมียเป็นรังแห่งโรคอะไร โรคมะเร็ง ปากมดลูกมูกลูกมะเร็งเต้านมโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรคเกาต์ โรคเข่าข้อเสื่อม นี่คือไปรักเอารังแห่งโรค รังมันอะรังต่อรังแตนมันตอดเอาเนี่ยระบกระบกระบก รูปร่างกายเหมือนรังต่อรังแตน ไอ้ร่างกายของที่ว่ายึดว่าเป็นเราเป็นของเรานี่ มันก็จะผุพังไป อาดูนั่นเห็นไหมตะเกียวยีสุมเห็นไหมตอนนี้รูป ไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ก่อนนี่ของตะเกียวกระดอกเคยแข็งเดี๋ยวนี้ไม่แข็งแล้วแปลว่ารูปมันเปลี่ยนแปลง รูปมันไม่เที่ยง ของยายสุมเมื่อก่อนเคยอดโลดอาลาดทางบนทางล่างเดี๋ยวนี้มดแหละเป็นพยานมดทางบนก็ละยานแปลว่ารูปมันยานไปแล้วมันหย่อนยาน รูปไม่ใช่ของใคร ยายสุมบอกว่าเออ จะไปไหนไปไงแกตายแล้วฉันจะอยู่กับใครยายสุม ก็อยู่ก็รูจมูกแกแหละ เหมือนกับครูครูส่งเนี่ย ครูไพฑูรย์ตายแกก็อยู่รูจมูกแกแกไม่เห็นเอารูจมูก ครูไพฑูรย์มามามาหายใจ ก็อยู่ใครอยู่มันไปใครไปมันมาใครมามันต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปไปรักอะไรกันนักหนา ไปรักไปหลงอะไรบ้านี่ ไปเที่ยวลักลอบของเก่าเขา ของเฒ่าของแก่ของเจ็บของตายของเหี่ยวของย่นเขา เปิดดูมดไอ้ซักว่าเปิดดูของเมียมันนมเหี่ยวมันเลวนี่ไอ้เดียอดยอดมันว่า มันลอยฟังหลนจริงไหมไม่รู้ ไอ้ซักมันเปิดดูมันว่าเหี่ยวมดมันว่า <laughs> นั่นคือรูปเหี่ยวแล้ว เขาดูก็เหี่ยวมันแล้ว ตัวมันก็ดูหัวเถิกหัวลานเหี่ยวมันแล้วมันไม่ดู เริบเกิบ รูปมันเริบเกิบ รังแห่งโรค โรคภัยไข้เจ็บก็รุมเลยเขานี่ เดี๋ยวก็มาเป็นฝูงเลยรังแห่งโรคยายสุมนี่รังมันน่ะ รังต่อรังแตนตอดยายสุมตอดขาตอดหลังตอดเอวระบกระบก รังแห่งโรคภัยไข้เจ็บร่างกายนี้เป็นรังแห่งโรค รังแห่งทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายมาอยู่ที่ร่างกายนี้เอง พอแก่เฒ่าขึ้นมาก็นอนสมเนี่ยเหมือนเจ๊กหมานอนสมอยู่พากินสันไหม สมบัติมามาก็ไม่เห็นช่วยหาอะไรสักอย่าง เพราะไปหลงรัก ไม่ใช่รักลูกรักเมียนะไม่ใช่รักเงินรักงานนะ รักร่างกายนี่แหละ ไปรักรูป รูปภายในนี่เราแสบเลย พามันอาบพามันใครว่ามันไม่ได้นะติมันก็ไม่ได้รูปภายในไปหลงรักนะ ขอให้หลงรัก รักรูปร่างกาย หนังในท้องก็ปวดยับไปหนึ่งวันนี้ โอ้ยจารย์พูดนานโพด รูปภายในมันก็จะตายหาจะเป็นของรูปแล้ว ดอตะนึงดำดำวิ ของก็ว่าพิงเลยไปหลงอีก หลงขอจักเครื่องจะไม่ลืมว่าคุณเลยวันนี้ของ อย่างทีเพียเปิด หลงรูป ก็นี้แหละรูปนึกจินตนาการเอา ฝัน หลงรูป มันน่าหัวเราะนะ ไปเที่ยวอยากอะไรรูปเข้ามาเพื่อบำบัดความอยากของรูปภายในวะ ถ้ารูปภายในเนี่ย มันไม่มีมันจะไปรู้ไปรักรูปใครได้ มันบ้ามันหลงรูปภายนอก ไปเที่ยวรักไปเที่ยวจับจองอยากจะได้เข้ามาบำบัด ทั้งทั้งในรูปภายในก็ไปหมดแล้วเป็นพยานเหี่ยวยานหย่อนหมด แล้วไม่ดูนะ จะไปให้รูปภายนอกมาอยู่ก็รูปภายในดีๆอือ ทำไม่ได้เอาไม่ได้ใส่ประแจไว้ กลัวเขามาเอารูปภายใน เมียอยู่บ้านเดี๋ยวเขามาลักเอา ไปนอนอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวน ใส่ประแจไว้นี่นะ หลงรูป หลงรูปไอ้ท่านนั่นก็หวงรูปหวงรูป เหนื่อยไหมก็รูป เขาเป็นเจ้าของที่มาหวงรูปนี้ก็เหนื่อยไอ้เราเป็นเจ้าของดูแลรักษาก็เหนื่อย เราก็โง่ที่มายึดเอารูปนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราทั้งนั้นรูปนี้มาจากไหน รูปร่างกายมาจากไหนตะเกียวมาจากซากหมูซากเป็ดซากไก่ซากข้าวน้ำโภชนาหาร น้ำอสุจิของมารดาบิดาน่ะตะเกียว รูปนี้ก็มาจากนั่นเลยเกี่ยวไหม กินหัวมันนกไปเกี่ยว กินเผากินปลากินกุ้งกินหอยกินผักกินหญ้ากินอะไรเนี่ย มาเป็นรูปอันนี้ไอ้รูปอันนี้ต้องแตกสลาย รูปภายในต้องแตกสลายเป็นธรรมดาถึงวันหนึ่งก็จะเผาจีทิ้ง เป็นขี้เถ้า กองอเนาะไปกองข่างกำแพงวัดอีนามันก็สื่อเจดีย์น้อยๆไว้สร้างกำแพงวัด วัดบ้านดอน <laughs> แล้วก็ติดรูปตะเกียวเอาไว้ ติดรูปยายสูงข้างๆกันสองพ่อแม่ อยู่ตรงนั้นเนอะตะเกียวเด้อ ดู รูปมันจะเดินไปสู่ที่นั่น แผ่นดินนั่นแหละเป็นเจ้าของมัน ไอ้โง่มันก็เดี๋ยวไปหลงรักคนอื่นเขานี่ พอไม่ได้ก็เคืองอยู่ประจำเคืองของรักอ่ะเนี่ย แต่ไอ้ตัวหนาเคืองจริงๆมันคือร่างกายที่หนาเคือง ไอ้ตัวบ้าที่สุดคือใครรู้ไหมตะเกียวไอ้ตัวใจ จิตเจตนาที่มันไปเที่ยวจับจองรักเขาเนี่ยไอ้ตัวบ้าตัวเนี้ยตัวแสบ มันไปปรุงแต่งนะตะเกียวปรุงเขาจะต้องอย่างงั้นปรุงว่าเขาจะดีอย่างนี้จะเอาว่าเขาอย่างงั้นเขาจะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มองผู้ชายก็เขาจะมองใหญ่อย่างงั้นอย่างนี้จะงุ่นว่าได้คิด ถ้าเป็นผู้ชายก็เขาจะใหญ่อย่างงั้นอย่างนี้จะงุ่นจะขั้นมันงุ่นนี่ปรุงไปเด้ ถ้าไม่ปรุงนี่จะเอาไหมผัวเมีย ฮะ มันปรุงไอ้ปรุงน่ะมันถึงรัก ถ้าไม่ปรุงเขาจะต้องดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ใช่ดีอย่างอื่นนะ ผู้ชายมีอะไรดีตะเกียวผู้หญิงมีอะไรดี ไม่ใช่ หน้าตาไม่ใช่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 ดีอย่างนู้นอย่างนี้หน้าตาไม่ไม่ไม่ใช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 ่หน้าในตาตามันมี มันมีก็เห็นนิโกรไหมแกว่ามันน่ารักไหมนิโกรตัวดำๆนะหัวลิ้นๆนะตะเกียวเอาไหม แต่มันว่ามันมีลูกมันเอามันได้นะไม่ลูกเต็มไหม นั่นมันรักไอ้จิตนั่นแหละสังขารตัวเนี้ย ไอ้ตัวบ้าตัวสุดท้ายเนี่ย ที่ว่าเป็นเราของเราเนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่อีก ตัวนี้ก็ปรุงขึ้นมา พอปรุงขึ้นมาแล้ว อันนั้นก็ผิดหวังอันนี้ก็ผิดหวังอันนี้ก็ผิดหวังตัวมันปรุงเองนะ มันก็เที่ยวปรุงหวังไป จะได้มามากๆจะดีได้เงินมากๆจะดีได้รถได้บ้านจะดีได้คนรักมาจะดีมันก็ว่ามันก็ปรุงไป ไอ้ขี้ขาปรุงใหญ่เขานี่ ปรุงไปรัก ปรุงไปหลงปรุงไปหวงปรุงไปจับปรุงไปจอง ปรุงคือดำริตรึกนึกคิดว่านั่นเป็นเขตแดนของเรา ไอ้เจ้าของบ้านจริงมาอยู่ที่นี่เอง ตรึกนึกคิดปรุงแต่งจับจองจับ จองจำ จำคือสัญญา จองคือวิญญาณ จับคือเวทนาได้มาแล้วจะมีความสุขอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นมันว่า มันปรุงไป นี่ นี่นี่ตัวโคตรเหตุของแม่มันนี่อยู่นี่นี่ ไอ้ดำริตรึกนึกคิดนี่ ไอ้หมอนี่แหละ ต้นเหตุของมันอยู่นี่ไม่ใช่ที่เรื่องสวนไร่นาไม่ใช่เนื้อหนังผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่ มันตรึกนึกคิดนี่ มันตรึกไปนึกไปคิดไป พอตรึกไปนึกไปคิดไปร่างกายก็ขึ้นมายึกยักยึกยักขึ้นมา แต่เท่าๆแก่ๆอย่างแต่เกียวนี่ตรึกเท่าไรก็ขึ้นไม่แต่เกียวเลยนี่ ไม่ขึ้น เหี่ยวปอดยอดเป็นเหยียดไปละเยสุมนี่มัดตา มัดอารมณ์ แต่เกียวมาขาไก่ก็เหม็นเบื่อเหมือนผัวเมียกันนะ อายุมากๆขึ้นขนาดนี้พอเริ่มมีลูกมีเต้าไง เขาใกล้เขาก็เหม็นเบื่อ อยากอยู่แต่ว่าเบื่อ เขาใกล้ร้อนเหมือนไฟอยู่ใกล้ผัวมันไอ้โหลนนี่ อยู่ใกล้ผัวร้อนเป็นไฟ ผัวมาอยู่บ้านเหมือนนรกอยู่คนเดียวคือสบายนะไอ้ซักก็พอเขาไปบ้านเหมือนเขานรก ออกจากบ้านสบายแต่พออยู่ห่างนานๆก็ เหงาอยากเข้าใกล้ๆพอไปใกล้ก็ร้อนวุบวุบวุบกองไฟเรา พอห่างก็หนาวสั่นโหยหา เหมือนนกพลดกตอนเย็นปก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 เมียกูเว้ยผัวกูเว้ยเมียกูเว้ยผัวกูเว้ยพอห่างเรานกพลดกมันร้องปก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 ในโคกตอนเย็นน่ะ มันโหยอย่างนั้นน่ะพออยู่ใกล้ไฟไหม้หัว ไม่เป็นเงิน เอาผัวเอาเมียเตรียมไว้เลยอารมณ์นี่ต้องเจอแน่ๆอยู่ใกล้กันเงี้ยเงี้ยเงี้ยเหมือนมาหน่อยกัดกัน อยู่ไกลหน่อยก็ โหย ห่วง พอมาใกล้ๆพูดสามคำคัดคอกันแหละ กัดกันเลย เตรียมเถอะเตรียมทุกข์ได้เลย ไม่มีเอื้ออาทรอะไรหรอก มีแต่เน็บมีแต่เนมแกมประชดอยู่นั่นเลย เหนื่อยไหม ที่จับจองรูป ดำริ มันตรึกนึกคิดดำริเนี่ยตัวมันนั่นแหละ พระถึงว่าอานิจจาวตาสร้างค่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอคือมันนึกคิดปรุงแต่งนั่นแหละมันถึงรักถ้าไม่นึกคิดปรุงแต่งมันรักใครได้มันน่ะ คนตายแล้วไปไม่ปรุงแต่งแล้วมันจะรักใครเป็นไหม หมาตายไก่ตายคนตายหมูตายเนี่ยจับไปเทินกันอยู่มันเซิงกันได้ไหมหรือตะเกียว เกี่ยวว่าจับซบเทินเทินกันมันทำอะไรกันได้ไหมวิญญาณไม่มีแล้ว มันอยู่ที่วิญญาณนั่นดำริอยู่ที่เจ้าบ้าตัวนี้แหละ มโนวิญญาณนี่ตัวนี้หลงเนี่ยมาเที่ยวหลง ขนาดเทาๆแก่ๆนี่เทินกันยังเฉย จับตะเกียวไปเทินยายสุมไปเดี๋ยวนี้เนี่ย เทินไว้เฉยๆยายสุมก็รำคาญ มาโค้มเหรียญโค้มหัวหิ้วฉีบให้ยายสุมก็ตะเกียวยังไม่รู้อีก ทำไรหรอ ดำริแล้วร่างกายมันไม่ทำงานอ่ะมันก็เฉยของมันน่ะ เหมือนเอาท่อนไม้ไปวางบนท่อนไม้น่ะตะเกียว เฉยใช่ไหมไม่เหมือนเถาวัลย์ไปรัดกันเด้ตอนแรกเหมือนเถาวัลย์พันรัดลึงเลยเนี่ย เห็นไหมว่ารูปมันเกิดจากความดำริ ดำริจึงเกิดนามรูปวิญญาณเกิดได้เพราะต้องมีรูปเป็นแดนเกิด คราวนี้มันดำริและดำริมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงพระถึงว่าอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มันปรุงแต่งมันก็ไม่เที่ยงตัวมันเองก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็เบื่อเดี๋ยวมันก็ชอบเดี๋ยวมันก็ชังเดี๋ยวมันก็รำคาญเดี๋ยวมันก็โหยหาเดี๋ยวมันก็อยากเห็นเขาเดี๋ยวก็เบื่อหน่ายเขาเดี๋ยวก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นงี้ ตัวมันเองอะเนี่ย ต้นเหตุของเรื่องอยู่ที่ดำริ กามเอ่ยเจ้ารู้จักเจ้าแล้วเจ้าเกิดจากความดำรินี่เองเจ้าสร้างบ้านสร้างเรือนเพราะความดำริจากนี้ไปเราจะไม่ดำริถึงเจ้าอีกเจ้าจะเกิดอีกไม่ได้ดอกกามเอ่ยท่านว่าผู้เจ้าท่าน เยาะเย้ยกาม เยาะเย้ยกามในช่างผู้สร้างเรือน เรารู้จักเจ้าแล้ว เจ้าจะสร้างบ้านเรือนให้เราอีกไม่ได้เจ้าเกิดจากความดำรินี่เอง เราจะไม่ดำริถึงเจ้าอีกเจ้าจะเกิดไม่ได้อีกเจ้านายช่างเอ่ย จะสร้างไม่ได้ แต่ถ้ามีทุนมันดำริทำมันไปเรื่อยไปเลย เหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยแต่มันก็ว่าดีนะมันว่า ทำตายเลย ตายคาดำรินั่นแหละ คาดำรินั่นแหละดำริตัวเดียวที่เกิดเรื่อง ถ้าไม่ดำริมันก็ไม่มีเรื่อง ดำริล่ะเองต้องได้เองต้องได้อย่างไรปองว่าเองต้องได้เย่เขาต้องได้ มอก็มาเอากูถ้าทว่าจะได้มันว่าดูดิดำริ ดำริไหมนั่น ดำริพอจะได้กำไรไหมนั่นทำไมถึงพูดคำนี้ล่ะวจีสังขารกับพูดเพื่ออะไรล่ะถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็พูดเล่นๆไปงั้นแหละไม่อยากได้จริงๆดอกไม่เอาทำแนวดอกแต่ถ้าได้ก็ดีคือการไป ดำริ มันนั่นแหละ ถ้าเห็นว่ามันคือมันนะมันไม่มีใครหรอก นักเรียนเราก็หายไป ได้มาแล้วสำคัญว่า สมมุติสมมุติว่าไอ้ปองได้กระดอท่านหนึ่งไปจริงๆจะทะลุขึ้นฟ้าเหาะไปนิพพานไหมไอ้ปอง จะเหาะพะเล่พยัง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  ยิ่งไม่ได้มันยิ่งจินตนาการ ถ้าได้แล้วเหมือนพวกที่มันได้ได้ที่นั่งข้างหลังข้างหลังแกนี่ อยาก ถามยายโหนนถามยายกล้วย ถามอีนาง ถามพวกนั้นก่อน มึงไปถามพวกนั้นก่อนแล้วมึงจะรู้ มึงจะไปหิวโหยหลายอย่าไปเห่าเลย อย่าหอนหลาย อย่าพาเหาะ ถามพวกนุ่น หมดเลยทรมานนรกกินหัว ไปถามเขาดูก่อน มันไม่เหาะไปไหนหรอก กระดอตัวนึงก็อยู่ที่เก่ามัน มันไม่พามึง ใส่ปีกบินขึ้นนิพพานไปไหนหน่อยพ่อ มึงอย่าไปฝันเลยจะได้ กูไม่เชื่อหรอก กูไม่เชื่อ ถ้าว่าขึ้นนิพพานได้จริงเนี่ยกูว่าอีโกยเมียเก่ามันคงจะเข้านิพพานไปเลยพ่อไม่ไม่ตายหาเป็นมะเร็งกินหัวมัน ถ้าได้กระดอเข้าไปเนี่ย ไม่พิเศษหน่อยบอง กระดอกระดำดำยังอยากได้ กูอายกูไม่จะเกี่ยวโอ้ยละพอพูดมากปากเปียก ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชเจระโสยถาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง ไอ้โกได้กระโดดได้ขอคุณนิพพานเนี่ย